สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุภูทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Mamma. Magic.
เปิดถุงพริกก่อน วันนี้เรากินแบบง่ายๆค่ะ
Wow!
อืม
Nina.
ส่วนชิปนี้ก็เป็นชิปผสมกับชีสเนาะจ้ะให้เด็กหน่อยเอาแม่วินวินฮอชิปซอกซอ อันนี้นะอกซอ ของมักเล็กหน่อยเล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 ยได้จ้ะ โอ้ยติดอ่างอีกแล้ว ต่อไปเราก็มี
Mm.
มินิทาโก้ทุบนะจ๊ะ จะเป็น แผ่นก็จังแผ่นเลือหน่อยๆนี่นะจ๊ะ นี่ ในนี้ก็จะมีอยู่สิบแผ่นเนาะ แบบนี้ค่ะ เพื่อเขาจะเอาเนื้อเอาหยังใส่ลงไปเนาะส่วนผสมยังสินะ มันจะมีแบบใหญ่ ใหญ่กว่านี้ก็มีเป็นแผ่นใหญ่กว่านี้ก็มีแต่แม่ตายเอา เอาเป็นแผ่นเล็กเพราะว่าเด็กน้อยจะได้จับง่ายเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นแผ่นอย่างนี้เนาะจ้ะ นี่ แบบนี้ค่ะ อ่ะลูก
What? No, I like that.
อ่ะ
No.
นี่ชิปส์ลูก
No.
บ่เอาบ่โอ้บ่เอาเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวนางก็อยากจะกินเองเอา เอาอีหลาเอาชิปแม่ไปสั่น ต่อไปแล้วก็มี <coughs> เนื้อทาโก้เนาะจ้ะ เนาะ
No, inte så mycket.
แม่วีวินฮอแดน
Ja.
เอาใส่ในนี้เลยนี่นะอกซอ
Mm. Där.
บัดที่นี่สิเอาได้บัดนี้เมื่อกี้ว่าบ่เอา โสเอลีเตันบวชแม่ตายบอกว่าคือจังกับเลือน้อยๆน้อยๆก็จังสิกินพี่น้อง ถ้าตั้งไกลก็จะมันจะย้อนแสงเนาะจ้ะเพราะหนูนั่งอยู่ห้องรับแขกวินฮอไมส์
Mm.
แม่ถามว่าเอาข้าวโพดน้ำบอลี่น่ะบอกว่าเอาอยู่แม่นวินฮอไมส์
Ja.
ย่อดีมากเลยลูก มาแม่ก็เอา บรอกโคลี Vem vill ha broccoli?
Mm. En, två, fyra.
Nina vill ha broccoli?
En, två. En, mamma, en, två.
Mm, mamma en två. Mamma har också broccoli.
Nej, var en, två.
Nina också. Melvin också ลูก Melvin เอาบ่
Nej, Nina, så en.
Så ja.
Ma, Nina, den.
Ja, Nina har samma. Här.
Mamma.
Här, Nina äter så.
Kan jag få mer chips?
Mm, äter så ja. Ah, Lina äta. Hur äter man då?
Tugga så ja! Och så lägger man tallriken där så man inte tappar. เก่งมากเลยลูก ผู้ใดสิเอาอันบักเขือลูกนะครับไม่ไม่
Mini. Där.
Tomat มาม่าจะเอา
Mm. Mm.
Ingenting โอเค เดี๋ยวแม่จะเอา กินซ้ำนี่พี่น้อง กินซ้ำนี่มาเด้อจ้า มากินด้วยกัน มาทานด้วยกันเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า Titta mamma äter så här, titta. อืม
Så.
อืมแม่วินเอาชิปอีกไหมลูก ให้เขาหัดจับกินเองลีน่ามีอยู่ลูกลีน่ามีอยู่ยี่ห้อดันลูกมาม่าให้สองอันโซโอเค เก่งมากเลยลูก มาจ้าท่านผู้ชม
Nom nom. Nom nom.
อืม
Nom.
อืม
Nom nom.
อืม
Mama,
อืม
the cat prison break.
อืม
Mama,
อืม
the cat prison break.
อืม
Nom nom.
ยำยำกดไหมลูก
Mm.
หักแม่กดไหมมิมิ
Mm.
อืมแม่กินง่ายๆ ลูกก็กินง่ายๆจ้ะซ้อนกันกินง่ายๆอืมไปใส่มาใส่ก็จะได้ง่าย
Idea. Sure.
หยอลูกเก่งมากเลยลูก ให้เขากินของเขาเอง
Mama.
อืมว้าวอืม
Mom. Mom. Mama, can I for mer chips?
นิดหน่อยลูกนิดหน่อย Lite taget ลูก
Mm. Mm. Kan jag få mer chips?
ไหนดูห้อยแล้วลูกกินนั้นก่อนนะ โอเคนะ
Mm.
สวีเดนก็จะกินยังสี่แหละจะกินแบบง่ายๆ
Mm. Mamma, så här.
ถ้าเขาเฮ็ดงานมาเมื่อยทั้งวันแล้วจังซี่บ่ล่ะกลับมาบ้านเขาก็อยากกินง่ายๆวันศุกร์จังซี่ relax relax จังซี่ล่ะจ้า
Och den och den.
บางคนก็จะกินวงกินไวน์หยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ relax ก็แล้วแต่ละบ้านจะเป็นจั่งใดจ้าแม่เอาซะนี่แม่จะเอาบักเขือนำลูกโอ้ถ้าเอาบักพริกมาใส่นี่ก็แห้งแซ่บเนาะพริกสดใส่นี่คงสิแซ่บเนาะพี่น้องเนี่ย
Ah. Mamma,
อืม
it's good my plum.
อืม
Mm.
อืม
Huh? Mamma, chickly mice.
อืม อืม
Mice go.
อืม
Mama, three. Mama, her. Mamma is from.
อือหือทำไมส้มยังไม่ได้อย่าไปเอาบักพริกก้อนแบบนี้เบิ่งเด็กน้องไปเลยเลยเด้อเลยเลยเลยเด้อจ้ะเด้อโอ้ยแม่ก็แห้งเว้าติดอ่างอยู่ลูกเอ้ย
Nom nom. Nom nom.
อืมอย่าจื้อบัดนี้
Mama, no hands.
จื้อบ่ กินตามสไตล์ ตามสไตล์ตามแม่เลี้ยงเดี่ยวมาเด้อจ้ะบักพริกสีเขียวบัดนี้ มามามา ยาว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 น้ำกันเด้อจ้ะเด้อ
Yeah, two hands.
อืม
Mm.
ขอบคุณทุกท่านสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่ให้กำลังแรงใจแม่ต่ายและลูกๆเด้อจ้ะขอบคุณดีๆแม่ต่ายมีความสุขที่ได้คุยกันกับพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะสำหรับครอบครัวเดียวกันเอาเด็กน้อยกินเข้าไป <laughs> อืมเนี่ยมาแล้วบักพริก
Huh?
กินได้เบิดนี่
Mama, chickly mice.
ทักโกทักโกโลดอืม
Mice. Mama, chickly mice. Mice. Miss Mama, Mister Mama.
อืมเฮ้ย อืม
English the mice from.
อืมอืมเผ็ดแซ่บคัก
Hey, hat.
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
Hat.
อืมลีน่าเอาอีกไหมโอ้ยสมัครบักพริกแล้วบัดนี้โอ้ยโทษด้วยจ้ะท่านผู้ชม
Mama.
สมัครบักพริกแล้ว
Oh, broccoli.
อะลูกอะ
Ma, oh, broccoli.
เอาบรอกโคลีน้ำโอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ
Then.
อืมลีน่าบอกเอาเอาบรอกโคลีเมนวินอกซออืม
Så.
สู้เก่งมากเลยลูกโอ้ย
Um,
โอ้ยไป กินน้ำก่อนบัดนี้
Mamma, får jag här?
เดี๋ยวหนูมาเด้อจ้ะเบิ่งลูกๆไปก่อนโลดเด้อจ้ะโอ้ย
Uh, Jag. Mm.
เอาน้ำให้เด็กหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ยสมาบอกพี่ เผ็ดหลาย
Mm. No, no, no.
เผ็ดหลายจนสะอึก
Ni, i mamma här.
มาม่าเผ็ดเดี๋ยวลูก เผ็ดหลาย
Ni är inte den. I mammas.
อืม เอาในลูกอ่ะ นี่ของแม่นวีน
Jag har ju här.
นี่ของลีนา ให้แม่แปลน้ำก่อน
Um.
โอ้ยเผ็ด
Mm, mm, mm. No, no. Mm, no, no. No, no.
Vad ska du med Win?
Nu måste jag äta chips.
โอ้ยบักลาโชชิป <laughs> พี่น้องแม่วินมาเอาตามมาตามมาเอาชิป โอเค บักลากินซะสัน ลีน่าขยับไปปุ่นนั้นท่านผู้ชมจะได้เห็นอีหลาขยับไปนู่นลูก Kan du flytta dit ลูก
Mm. Mm, mm,
อีหลาขยับไปปุ่นแล้ว Lite till där.
mm.
Så.
Och så.
อ๋อสวยสวัสดีนะจ๊ะท่านผู้ชม เผ็ดคักเผ็ดแน่เว้ย
Nej, Men jag äter den.
อืมอืมค่ะ
Mm.
ขอบคุณค่ะ ไม่วิ่งจะเอาอะไรลูก
Jag, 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 den.
เอาวินเดอร์ฮอลลูกซิดกันเนี่ยลูกนั่งลงลูก
Mamma kan jagมี taco och many äta.
Den.
Ja.
Men du har härลูก Här. Du ska hålla och äta. เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนแม่วินก่อน Så ja. Du måste hålla tallriken när du äter. En, en hand med tallrik och en hand med taco. Så. Så, och sen man lägger det så. Okej, duktigt. Ja, men vi เก่ง
Är Sen mm, den taco där. En där. Äh.
เอาสิสอนน้องมาเนี่ย
Mm.
อืม
Här får hjälpa mig. Mm, mm.
เอาเอาแต่ลูก
Mm.
นี่น่ากินนะลูก อืม นี่น่าวิสา โอ้ลีน่า duktig จังเลยเอาเส้นแรมนะฮะลูก ปังลงลูกสู้อ่ะเก่งมากเลยลูก
Mamma, det är jättepett.
Det är jättepett ว่าซั่นแม่ไม่ว่ามันเผ็ดหลายเด้เนี่ยว่าซั่น
Aha.
Det är jättepett ลูก Jättepett
Åh nej!
<laughs> เป็นอย่างแม่เผ็ด <laughs> แม่ก็อยากกินเผ็ดอ่ะเนาะลูกเนาะ
Skål, mamma.
เอา skål อีกแล้วพี่น้องชนแก้วบักลาบอกมาเด้อจ้าพี่น้อง skål อลีนา skål ลีนา skål också skål ลีนา skål med เมลวิน โชคดีโชคดีจ้าท่านผู้ชมโชคดีจ้า วันศุกร์หันษา
Mm, what? Mama,
จ้า
Titta.
อืมเกิด lämna på bordet อีหล่าจังบ่เฮ็ดเฮีย lämna det på bordet เอาวางไว้ลงนั่นลูก กินบรอกโคลีนี่ล่ะ
Ma, you ate them.
เดี๋ยวโอ้ย Tack så mycket.
Um.
อ่ำมันเฮียลูก
Wait. Yeah.
นี่นาบอกว่า you äta den แม่กินนี้แบบสันเอาขอบคุณอีหล่า ต้องกินกับลูก
Ida.
ลูกอยากให้กินน้ำพี่น้อง
Ida.
อืมอ่ะกินลูกอ่ะกินเอากิน
Uh,
Tack så mycket แม่เม
yeah. Ma, you eat that?
อ๋อ tack så mycket อืมขอหักมา
Mama,
จ้า
a cat is awake.
อืมบัดที่นี้แม่สิกินบักพริกเผ็ดแล้วได้บัดนี้อีกอันนึงพี่น้องอืม
Mm.
อืม
You like it?
อืม อืมแล้วเดี๋ยวก็อืมโอเคเลยค่ะเอาเฮียจ่อยอืม
Delicious, Mama, delicious.
อืม อืม
Mama, you have.
อืม
Mm.
มันจะบ่เห็นเพราะมันย้อนแสงนะพอหนูมาปรับมาห้างนี่แม่นบ่พี่น้องจะย้อนแสงนะมันจะมืดไปเลยนะ
Mama. Titta.
เอาอย่างหมดเลยบ่หืม
Mama, haha.
เอากินน้ำแม่เวนเอาน้ำแม่เวนอ่ะพอละมันย้อนแสงอ่ะพี่น้องมาเด้อจ้ะบักพริกหืม
Tack så mycket, Mimi. Tack så mycket.
Tack så mycket.
Mm.
อืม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 ไว้ก่อนงอง
Nom nom.
อื ม
Nom nom nom.
อืม
Nom.
เอาเงี้ยใส่ปากนั้นมาม่าถือจานไว้ให้มันจังบ่เฮียรู้ว่าอยากเก่งจังเลย
I want more.
มีแม่เก่งแม่วินอกเก่งฮะ
Uh, uh, Mama,
อื ม
I have for some fruit.
อืมโอ้ยเขาทีเลยพี่น้องถ้าใส่อันบักพริกเนี่ย
Ma, you eat that, Mimi?
แซ่บ
Uh, Mama, can I for me a cheap?
อืม เอาหยิบเอาอยากกินเค็มนี่หน่อยลวกนี่หน่อย
Uh.
lite taget ลวก
Uh.
อืม
Mama, so hard.
มามาที่กินบรอกโคลี
Mm.
Mama.
มาเด้อจ้ะพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อ
Hi.
ตามสไตล์แม่เลี้ยงเดี่ยวล่ะพี่น้อง อยู่กับลูกแล้วมีความสุข อืมเอาหุ่นมีแต่คนอยากปอดเอา
Hi.
ทักลีน่าอืม
Hi. Ta på händerna.
ทักแม่วิน
Hi.
อืมอืมอืมทักทักแม่แก้วทักแม่แก้วร้านแต่แม่ใบเกิน ร้านแม่เพชรอืมคุ้มอยู่พี่น้อง อันนี้ยี่สิบโครนยี่สิบโครนเท่าไหร่ก็เกือบประมาณแปดสิบบาทบ้านเท่านี่บ่เป็นอันจังสี่นะพี่น้องคะมันจะไม่ให้เบิ่งเด้อโอ้ยนี่จ้าจะเป็นจังสี่เนาะเป็นคือจังเลือหน่อยๆนี่กระทงหน่อยๆเนาะจ้ะนี่แต่มันเฮ็ดด้วยชิปด้วยมันทอดนะเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมีได้นี่ประมาณสิบ
Mamma.
สิบชิ้นจ้ะพี่น้องในนี่ประมาณสิบชิ้นเนาะคุ้มอยู่จ้า ก็ซ้ำมากินน้ำกันสามคนนี่มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเพชรแม่ละเพชรบัก
Mamma, kan jag få mer chips? Mamma.
<laughs> พริกเขียว
Mm. Mamma, kan jag få mer chips?
อืม เอา <laughs> ไม่มีเจ้าเมียชิปเอาโลด
Oh no.
มักหลายอ่ะกินไปกินไปลีน่าเอาชิปเมียละเอาอีกไหมลูกอ๋ออีหลามีอยู่โอเคโอ้ยอีหลาคือเก่งแถวเอามามามาแถมให้นะสองอัน
Mama.
แม่จะกินกระทงสันลูก
Mama.
จ้า
A cat person break.
คัสเซนพรีเซนเบรกอันไหนดอกเนาะ
Kan också äta den, mamma?
โอเคนี่นะ
Uh, um, för den.
ทักษมิเกะอะ อะอะอัมโอ้ยทักษมิเกะลวก
Nej, nej. Mamma äter den, mamma.
เพิ่นป้อนแม่เพิ่นดีใจ
Kon. Ni, den. Gå ni na. Nam, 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 nam. Kon. Nam, nam. Nam, nam, nam. Nam, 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 nam.
อืมยำยำรวดแบบนี้
Nam.
เดี๋ยวแม่จะไปทำผู้ชมซิมน้ำกันมาจ้าทุกท่านค่ะนี่จ้าอาหารทักโกะแม่ตายเนาะจ้ะจะมีบักพริกน้ำนี่จ้า
No.
มากินน้ำกันเด้อจ้ามาทานด้วยกันค่ะ
No, no.
เนาะ ทาโกะฝรั่งกะจะมีทาโกะฝรั่งอีสานเหรอแบบนี้อ๋ออีหลาจะมาเอาชิปคุณน่ะคุณน่ะเพิ่นมาหอบเอาชิป <laughs> ไปเขากินไปพี่น้องมาจ้าอืม
Ina so so
อืมอืมอืม
better.
ทุกอย่างง่ายลูก
If we if I yeah, okay.
อืม
Okay. Yeah, okay.
Titta ner ลูก Vi ska äta mat först. ในท่านผู้ชม titta แม่วินนะลีน่ะแซ่บบอลีน่ะแม่วินแซ่บบ่
Double.
แซ่บครับ
Saka.
อีลาแซ่บบ่นี่น่ะแซ่บบ่
Sabo.
พูดนะแซ่บหลายๆ
Sablay.
อืมมาเด้อ
Mother.
มามากินน้ำกัน
Maki kakam.
มากินน้ำกัน
Mama.
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ค่ะ
แม่วินขอบคุณ
ขอบคุณ
หลายๆเด้อครับ
ไลน์ครับ
ลีน่าขอบคุณ
ขอบคุณ
หลายๆเด้อจ้า
ไลน์ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อะไรค่ะ
เออมาดูดุกติดมาเกลียวได้ลูกอืม
You eat that?
อืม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 
No, no.
อืม
You eat that?
อืม
Mama. Eat that. Let's get try again.
บังคับแม่กินแล้วแบบนี้เอ้ามามาไม่อยู่ ลูก
Wait, where you go?
ถ้าคุณมีแก้วอืม
Ma, push.
พูดจังไรมามากินเพชรแม่จูบแน่ว่าห้ามลืมพูดสมามาห้ามอืมคุณมีแก้ว
Yeah, mama, push mama.
เพิ่นอยากจูบปาก แม่เพิ่งกินบักพริกไปอย่าไป จูบปากกันนะ
No, no. Mama, there's are sheep behind you.
แม่แม่ว่ามีเจ็บอยู่หลังคุณได้น่ะแม่ว่าสั่นกินเนี่ยมันหมดก่อนตาดีดี
Mama. Nina.
อ่ะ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  spara till Nina också. อืมโอเคก็
No, no, no.
มามวนน้ำกันจ้า
No.
แม่น้ำตาไหลแล้วลูก
Nom nom.
ทั้งเผ็ดทั้งซึ้งทั้งมีความสุขพี่ น้อง
Nom nom. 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 Mama.
จ้าลูก
You not them.
นี่แหละสิมาเอากิฟจังไดตอนนี้แม่เผ็ดอยู่เดี๋ยวจังเอาตอนแรงก็ได้ลูกมาจ้ามีความสุขน้ำพี่น้องกันล่ะพี่น้องให้กำลังแรงใจหนู ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
Nom nom. Nom nom. Nom nom. Nom nom.
อืม
Nom nom. Nom nom.
อีหยังอะยำยำนะบ่รู้เรื่อง
Mm.
อืม
Mm.
อืมเริ่มแล้วอืมอืมเผ็ดแล้วอ๋อแบบนี้แสบหูเลย
Kan jag få med
อืม
äppeljuice?
อืมขอน้ำอีกว่าสั่นมาวินมาไม่ฟิลปวดอันที่ไหนบ่เดี๋ยวเหยียกเขามานำไปเอาน้ำให้ลูกกันเด้อจ้ะเด้อ
Mm. Mm. Nom nom. Nom nom. Huh? Nom nom. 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 Nom nom. Nom nom. Nom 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 nom. Nom nom. Nom nom. Nini, titta.
อืม
Nom nom.
ยำยำอะไรล่ะ
Nom nom.
อย่างยำยำแม่ว่ารู้เรื่องเนี่ยอ ย่างยำยำเอาเนี่ยเอา
Nom nom. Nom nom.
เอาไปไปเจอคลิปอีกเอา
Nom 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 nom. Nom nom. Nom. Hey.
กินให้มันหมดก่อนลีน่าไม่วินนะกินหลายอยู่โอเคไม่วินสปอร์ที่ลีน่าโอ๊กซอออกมักเล็กหน่อย
Hmm.
อยู่ยังสี่ละจ้าอยู่กับลูก
Wow, Mama, the apple juice is full.
อืมได้นะจะเป็นยูสอะ
Ma, it's full.
อืม
Mama, put habits.
อืม
Nina. So good.
อืม
Ding. Ma, so and Mama.
อืมอิ่มแล้วไปเลยกินบรอกโคลีของเด็กหน่อยกัน
Kan jag äta varför?
แล้วเนาะบรอกโคลีเหรอซอไม่เอาบรอกโคลีไหมลูก
Mm. Ma, Lina Michigan.
Tre stycken แล้วเอาไมส์ไหมแมนวินแมนวินชอบกินข้าวโพดนี่
Lina Mais.
นี่นะไมส์อกเอา varsågod
Ja, ja, ja.
ย่อย่อย่อก็แปลว่าค่ะค่ะค่ะย่างนั่งดีใจพี่น้อง
Mm. Mm. Nom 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 nom.
อืม วันนี้ก็ไปซื้อของมาพร้อมเนาะมุกได้อันนี้
Mm. Meow. Wait.
โทษด้วยจ้ะเดี๋ยวไปไม่เบิ้ง
Mm. Mm.
Nom nom. Nom nom.
ช่วงนี้เขาก็เป็นช่วงที่เขากำลัง
Nom.
หาทรงหาเสียงพร้อมนะจ๊ะได้ดอกไม้มาหนึ่งดอกกุหลาบหนึ่งช่อค่ะกันเนาะ
Mm. It's flower.
คนไปคนไปห่างก็จะได้ดอกไม้ผู้ละหนึ่งช่อเนาะจ้ะเนาะดอกกุหลาบ
Mm.
อยู่ไปจั่งซี้ล่ะจ้าอยู่แบบบ้านๆง่ายๆ
Mama, can I
เออเวลาเจ้าหยัง Vad vill du ha ลูก
Mama, can I
Den Den vill du ha båten
What's them?
อ๋อเวลาจะเอาเรือเรียกเรือได้แบบนี้อืม Och sen majs.
Mm.
Så, lite broccoli också. อันนี้ลูกอ่ะ
Mm.
varsågod, kom i båten. โอ
Oh!
้ Duktigt นี่นะนี่น่าเก่งจังเลยลูก
Wow!
กินง่ายๆจ้ะพี่น้อง
Nom nom.
อะไรอะยำยำ
Hey, Mama. Nom.
เดี๋ยวมาเซมิชิปส์นะลูก
Nom nom.
เอาจะเอาเรือมาสั่นเอาเอาเรือสั่น
Wow. Wow.
Vill du ha den köttfärs?
Nom nom. Nom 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 nom.
จะเอาทุกอย่างมาสั่นเอายำยำจักไม่ย่างยำยำเพิ่นเอาบรอกโคลีใส่บรอกโคลีแทนผักสดเนาะจ้ะเด็กน้อยมักกินบรอกโคลีอ่ะ varsågod sitta ner ลูกอีหลาไปใส่
Mm.
อ่ะ jättegott เอาบ่เอาบ่บักเขือเอาแม่กินแม่กินบักเขือยังสิผิวงามสั่นเอา
Mama, I from your feet.
แม่ผมขอชิมอีกนะ <laughs> แม่เป็นว่าเอาลูกอ่ะกินซะลูก
No.
ทอดไม่แฮมด้วยนะแบ่งกันลูกแบ่งกัน
Mama, I keep me healthy.
พอแล้วลูก นี่ om vi äter den här då är det slut ลูก
Oh nej.
เอาไว้กินวันหลังลูก
Ma, what's it?
อืม
Hmm, what's it?
จะบดตะแล้วบดตะแล้ว Varsågod och ät ลูก
What can you do? Aha.
Varsågod och ät ลูก
Mama, can I go med
อื ม
Så här.
อืม Ska vi säga hej då till ท่านผู้ชม
Hej då! Hej då!
ให้ดูจ้าท่านผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อนี่กับแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวกับแม่วินลี่นาเนาะจ้ะก็อยู่น้ำกันยังสี่เนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกท่านสุผู้สุคนที่ให้มากำลังแรงใจหลายๆเด้อจ้าแล้วแม่ต่ายก็ให้เป็นกำลังแรงใจทุกท่านเด้อจ้ะทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศนำเนาะจ้ะบ๊ายบายไปอีหลีแล้วเด้อบัดนี้ ให้เด็กน้อยเขากินหลังไมค์พี่น้องแม่ต่ายไปแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย ลูกจะไปปิดกล้องก่อนบัดนี้ ลุกขึ้นกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะจ้าไปเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า Hello แมนวิน
Hello.
Hello ลีนา
Hello, Lena.